เอาแล้วเหรอ เอ้า ไม่บอกอ่ะ งงเวอร์ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กับ ไม่ใช่ 5 4 3 2 ทุกคนค่ะ ดวงดีพามูค่ะ กลับมาแล้ว ครั้งนี้เป็นแบบ special งง งงอะดิ ซ้ายขวาไม่มีใคร ไม่กันไม่ได้มาคนเดียวอยู่แล้ว เพราะพามูเราต้องมาเป็นแก๊งอะมาเข้ามาค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอฟิล์มทาโร่สื่อจิตนะคะหมอดีหมอดี
เออ ไม่ใช่ 5 4 3 2
หมอดูประจำเพจดวงดีนะคะ
เอออ่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะหมอฟิล์ม
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ B Story Garden Cafe and Restaurant นะคะ เป็นคาเฟ่ที่เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างที่จะโด่งดังอยู่แล้ว
เออ
แต่พอมีกระแสเรื่องความมูความจึ้งเข้ามานะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะเฟมัสเต็งจ๋าในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะพี่การ
เออ เออ ทุกคนอ่ะก็คือสงสัยว่าทำไมการต้องมากับน้องสองคน เพราะวันนี้เรามาในธีม Sister เออ เป็นธีมพี่สาว ถูกต้องแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะ โด่งดังมากๆในเรื่องของตุ๊กตาไม้เนาะพี่สาว่ที่หลายๆคนเนี่ยก็คือมามูเตลูมาขอนู่นขอนี่กัน
ใช
แล้วก็ประสบความสำเร็จกัน โดยเฉพาะงวดล่าสุดก็คือได้ไปตรงๆ2ตัว
ใช่
เขาขอผ่านสื่อออนไลน์ด้วยนะ ตามมา
มาเลยมาจากโคราชเลยค่ะเห็นใน TikTok ตอนแรกพี่ก็ดูพี่ก็เออปกติไม่มีอะไรเนี่ยพอพี่ดูปุ๊บก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันพี่ก็ ขอเห็นหลายคนขอพี่ก็อยากขอเหมือนกันพี่ก็เลยขอขนลุกตลอดเวลาเลยไม่รู้เป็นไรใช่ได้จริงๆค่ะ
ก็คือเรื่องอย่างเงี้ยอยู่ที่ความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาของแต่ละคนด้วยเนาะทุกคนก็คืออย่าลบหลู่ความเชื่อของคนอื่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ถ้าสมมติเรามีใจศรัทธาสิ่งที่เราอยากได้ก็อาจจะได้เป็นผลเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วพี่สาวสวยด้วยใจดีด้วยจริงๆเราสัมผัสได้
เออ
<laughs> สัมผัสได้ค่ะ
เออ วันนี้นำอะไรมาไหว้คะ
ว่าเอาดอกกุหลาบ วันนี้ก็ดอกกุหลาบจัดมาจากโคราชค่ะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะไป ไม่รู้ว่าในร้านเขาน้องเขามีชานมชมพูหรือเปล่า ก็จะเดี๋ยวค่อยให้น้องเขา
อ๋อซื้อมาถวาย
ใช่ทีหลังเพราะว่าคนเยอะน่าจะไม่สะดวกตอนนี้
อ๋อ
ค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ซอมากนะคะขอให้พี่ซอปัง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 ขึ้นไปอีก
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ปังจริงค่ะปังปังมาก
เออ
ปังมากเหลือแต่ปังเรื่องผู้ชายค่ะยังไม่ปัง
ว้ายตายแล้วตายแล้วขอบคุณนะคะเอออ่ะหมอฟิล์มไหนพูดหน่อยบรรยากาศตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
คือจริงๆอ่ะสัมผัสได้เหมือนทุกคนที่มาที่นี่เลยคือตั้งแต่เห็นรูปพี่สาวในโซเชียลนะคะ ก็คือ
อืม
มันขนลุกมันบอกไม่ถูกอ่ะ แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ มาสื่อสารกับเรา อันนี้ก็แบบขอแบบเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันเนาะแล้วก็
อืม เออ
พอมาตรงนี้รู้สึกว่าขนลุกมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็
เออ
สัมผัสได้ว่าใครมามูใครมาขอพรขอโชคขอลาภพี่สาวก็ค่อนข้างที่จะโดนบันดาลทรัพย์โดนบันดาลโชคให้จริงๆนะคะ
เออกว่าเราจะเข้าไปมูเตลูถึงตัวพี่สาวเนี่ยเราจะใช้เวลาเท่าไหร่เพราะว่าแถวยาวมากจริงๆ
ใช
จ่ริงๆไปเดี๋ยวเราไปต่อแถวกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ มาก
ทุกคนเห็นรีวิวจากแอปแอปหนึ่งแล้วเป็นกระแสดังมากก็เลยมาเดี๋ยวจะถึงตาเราแล้วเดี๋ยวเราจะรีบไหว้เพื่อที่จะให้คนข้างหลังไม่ต้องต่อแถวนานเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะออกมาคุยกันข้างๆกันแทนนะคะ ขอสัมภาษณ์คุณป้าคุณป้าเป็นคนดูแลที่นี่คุณป้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดียืนตรงนี้ก็ได้ค่ะคุณป้าค่ะ
ค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรคะ
ป้าสุค่ะ
ป้าสุป้าสุอยู่ที่นี่มาตั้งแต่แรกเลยปะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะร้านเปิดใหม่ๆก็
ประมาณกี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้นะคะ มัน3-4 ปีแล้วค่ะ
3-4 ปีแล้วป้าสุเคยขอพรกับพี่สาวไหม
ค่ะ เคยค่ะ
แล้วเป็นไงมั่ง
ก็ได้ค่ะ
จริงเหรอ
ป้าเป็นคนที่ได้ช่วงแรกๆหลังจากที่คนก่อสร้าง
ค่ะ
เขาได้แล้วป้ามาทำงานป้าก็เลยขอ ป้าก็เลยได้
อ๋อ ได้ได้นี่ได้อะไรแอบกระซิบได้ไหม
ได้เลข 3ตัว <chuckles> ค่ะ
ได้3 ตัวเลยเหรอจริงๆเหรอป้าแล้วเป็นยังไงบ้างพอหลังจากที่เราได้ไปเราก็คือมีความศรัทธาเพิ่มขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เราได้บอกใครต่อไหม
ก็บอกเพื่อนร่วมงานบอกเจ้านายค่ะ
อืม
แต่ว่า ช่วงนั้น ก็มีคนเชื่อกันนะคะแต่ก็คือเราก็ไหว้กันเฉพาะภายในอะค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วคืออยู่ดีๆมาดังมาบูมได้ยังไง
คุณเอกเขาลง TikTok เจ้าของเขาลง TikTok อะค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้ก็
ค่ะแล้วคนได้เลขก็เลยมา คนก็เลยมาเยอะค่ะ
งวดล่าสุดคุณป้าได้ขอไหม
อ๋อไม่ได้ค่ะเพราะว่าพี่สาวบอกว่าจะไม่ให้พนักงาน
อ๋อ
<chuckles> เพราะก่อนหน้านั้นป้ากลับไปอยู่บ้านปีกว่า
ค่ะ
แล้วความเชื่อส่วนตัวนะคะเหมือนเขาตามป้ากลับมา
อา
<chuckles>
แล้วยังไงต่อคุณป้าเล่าให้ฟังหน่อย
ก็กลับมาแล้วก็ไม่ได้มาดูแลตรงนี้อะค่ะก็คือให้ดูแล
อ๋อตามให้กลับมาดูแลตรงนี้
ใช่ค่ะให้มาเห็น
ตอนนั้นที่เขาตามคุณป้ากลับไปอะค่ะแล้วแบบคุณป้ารู้สึกว่าเขาตามให้กลับมาดูแลตรงเนี้ยคือมันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมั่ง
ก็ไปเข้าฝันค่ะเหมือน เอ๊ะทำไมมีเขาเข้าฝันติดกัน3วันน่ะค่ะแล้ว ผู้จัดการก็โทรตามตอนแรกก็ยืนยันว่าจะไม่กลับนะคะ
ค่ะ
ก็กลับมาเลยกลับมาถึงก็เห็นคนเยอะแยะไปหมดเลยค่ะแล้วเจ้านายก็ให้ดูแลตรงนี้เลย
อ๋อ อืมเล่าหน่อยความรู้สึกที่เราได้มาดูแลตรงนี้เห็นคนมาแบบว่ากราบไหว้พี่สาวเยอะขนาดนี้
<chuckles> ก็ดีใจค่ะดีใจค่ะเพราะว่า เขาเป็นคนใจดีนะคะพี่สาวอย่างพวกป้าเนี่ยเจอกันหมดทุกคน
ค่ะ
ก็เวลาเรียกรถเรียกอะไรก็จะเรียกให้เหมือน เวลาพนักงานจะแต่ก่อนป้าพักอยู่ข้างนอก
ค่ะ
ไม่มีรถเลยช่วงดึกๆเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สักพักจะมีรถมาพอบอกพี่สาวเรียกรถให้หน่อยอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อ
แล้ว พอขึ้นรถแท็กซี่ก็ถามอ้าวแล้วเด็กสาวๆไปไหน <chuckles>
อ๋อ
เขาเดินอยู่ตลอดเลยค่ะรูปอยู่ชั้น2นะคะถ้าขึ้นไปดูก็ไปดูได้ค่ะ
อ๋อรูปอยู่ที่ชั้น2
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราอาจจะ ขอทางร้านขึ้นไปถ่ายที่ชั้น2คุณป้าจบและนิดนึงฝากหน่อยว่าคนที่มาไหว้เนี่ยควรที่จะทำยังไงหรือว่าไม่ควรที่จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจริงๆ คือเข้าแถวอย่างงี้ดีแล้วค่ะแต่ว่าไม่อยากให้ใครเอาเครื่องประดับไปใส่ให้พี่สาวเพราะว่าปกติคือเดี๋ยวคุณเอกเขามาเขาจะเสี่ยงทายแล้วก็เดี๋ยวเขาจะใส่เองแต่เหมือนเขาอึดอัดเหมือนใส่แล้วไม่
อ๋อมันเยอะเกินก็คือว่าเอามาถวายได้เอามาให้ได้แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปใส่ในตัวพี่สาว
ใช่ใช่ค่ะ อยาก ลูก ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ขอบคุณป้าสุมากนะคะขอบคุณนะคะหนูขอให้หนูปังๆขอให้ป้าสุปังๆขอให้ร้านปังๆด้วย
ค่ะ ค่ะขอให้โชคดีค่ะ ค่ะ
โอเค
ป้ามีงานทำก็ดีแล้วค่ะ <chuckles>
โอ้ยขอบคุณค่ะ เขาบอกไหมว่าสิ่งที่พี่ขอจะเป็นจริง
ไม่ได้บอกค่ะ เพราะว่าหนูก็ขอเหมือนกัน
อ๋อ
<chuckles>
อ่ะก็คือหลายคนเมื่อกี้ที่เราแบบว่าพูดคุยกันเนาะเขาก็จะมาขอส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของโชคลาภ
อืม
แล้วก็เรื่องของการงานซะส่วนใหญ่เนาะแต่ก็จะมีบางคนอย่างพี่สาวใหญ่เมื่อกี้ที่บอกว่าเขาอาจจะขอเรื่องของความรักอะไรอย่างงี้เขายังไม่
ใช่
ก็คือสามารถขอได้ทุกเรื่องแล้วแต่ความศรัทธาความเชื่อแล้วแต่คำถามของแต่ละคนว่าแบบอยากจะขอเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรอะไรอย่างงี้แต่ตอนนี้ร้อนไหม
ใช่ ร้อนค่ะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่กันก่อนตรงนี้จบแล้วพี่สาวนะคะคนก็ยังเยอะอยู่แล้วก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆอยู่เหมือนเดิม
ใช่
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในบริเวณร้าน B Story Garden Cafe and Restaurant เนาะพนักงานอาจจะบอกว่า ตอนกลางคืนจะเจอเป็นพี่สาวเนี่ยเดินอยู่ชั้นบนและทีนี้ป้าสุแกก็บอกอีกว่าลูกพี่สาวอ่ะจะอยู่ชั้นบนชั้น2เนี่ยแหละเราก็เลยแบบว่าอ่ะ
อืม งั้นก็ขอขึ้นมาดูหน้าพี่สาวชัดๆแล้วก็จะได้เก็บภาพพี่สาวไปฝากแฟนๆให้
เออ เออ เออ
ได้เห็นกัน ทางนี้นะคะก็คือรูปของพี่สาวนะคะ ซึ่งเอาจริงๆจากที่หมอฟิล์มเห็นก็ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
ตอนนี้คือกันก็ขนลุกด้วยเหมือนกันอ่ะจะจบแล้วหมอฟิล์มที่หมอฟิล์มบอกทำไมเขาถึงเรียกว่าพี่สาวนะเพราะอะไร
ประวัติของพี่สาวใช่ไหมคะ คือจริงๆพี่สาวก็เป็นรุกขเทวดาที่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนเจ้าที่ที่อยู่ตรงบริเวณร้านก่อนที่จะมาสร้างร้านตรงนี้นะคะ
อืม
ซึ่งจะอยู่แถวๆต้นโพตรงนี้นะคะ แล้วพอเหมือนกับว่าเจ้าของร้านพี่เจ้าของร้านเขาจะอยากจะตัดต้นโพ พี่สาวก็เริ่มมีการปรากฏตัวขึ้นมาให้คนในร้านเห็นนะคะเพื่อที่จะบ่งบอกว่าอย่าตัดต้นโพต้นนี้นะ
อืม
ซึ่งไปต้อนรับคนที่กราบไหว้ที่อยู่ตรงบริเวณตรงต้นโพนะคะ
อืม
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ถ้าใครมองหาคาเฟ่สวยๆอาหารอร่อยๆแล้วก็เป็นสายมูด้วยก็ต้องมาร้านนี้นะคะ B Story นะคะ Garden Cafe and Restaurant นะคะอยู่ตรงเส้นเลียบด่วนรามอินทรานะคะตรงนี้อยู่ใกล้ๆร้านก็คือกลับรถมาปุ๊บว่าอยู่ซ้ายมือโดดเด่นเป็นสง่า
เลียบด่วนรามอินทรา อันนี้นะคะก็คือพี่สาวเขาก็ฝากมาบอกว่า ถ้าได้อ่ะ อย่าลืมกลับมาหาเขาแล้วก็มาเซลฟี่กับเขานะ ประมาณนี้ค่ะ
โอเค อ่ะ ตามนั้นนะคะ ปิดด้วยเรื่องหือฮือไปหนึ่งที อ่ะ โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวกันขอลงไปชิมอาหารด้านล่าง โอกาสหน้าเนี่ยเราอาจจะได้มานั่งถ่ายเป็นคลิปดวงดีนู่นนี่นั่นบลาบลาที่ร้านนี้อีกไง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อ่ะ บ๊ายบายหมอฟิล์มบ๊ายบายคนหน่อย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย